สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ว่าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้ามื้อนี้ยายเอ๋ไปอันตลาดมื้อเช้าจ้าไปซื้อชาเขียวยายเอ๋ก็เลยได้กล้วยมาหวีหนึ่งมันก็สิบ่ทันได้สุกคักปานใดจ้าพี่น้องมันก็ยังเขียวๆนิดนึงอยู่ยายเอ๋ว่ามันนั่น เฮ็ดกล้วยบวชชีคือสิแซ่บจ้าพี่น้องยายเอ๋ก็เลยตัดเอาเป็นบางลูกจ้ะ เอามาเฮ็ดเป็นกล้วยบวชชีจ้ะแบ่งแบ่งมาเฮ็ดนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเบิดหวีเด้อจ้ะไปจ้าพี่น้องมาซอยยายเอ๋เฮ็ดกล้วยบวชชีกินจ้า ขั้นตอนแรกเนาะจ้าพี่น้องยายเอ๋ก็ต้ม ต้มน้ำไว้ให้มันร้อนจ้าพี่น้องแล้วก็สิเอากล้วยลงต้มจ้ะยายเอ๋ใส่เกลือนิดนึงจ้าพี่น้องเดี๋ยวรอกล้วยเฮาสุกก่อนจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องถ้าหน่วยใดที่เพิ่นเปลือกเพิ่นแตกออกแบบนี้ก็แสดงว่าสุก สุกแล้วเด้อจ้า วันนี้ยายเอ๋ก็สิมาเอาเอาเพิ่นออกไปแช่น้ำจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องหลังจากที่ยายเอ๋ต้มกล้วยสุกแล้วเนาะจ้าจ้ายายเอ๋ก็สิมาแช่น้ำไว้จ้าเสร็จแล้วยายเอ๋ก็สิไปลอกเปลือกแล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นจ้าพี่น้องส่วนช่วงที่เฮาอั่นไปลอกเปลือกกล้วยออกยายเอ๋ก็สิมาต้มน้ำตาลจ้านี่จ้าพี่น้อง ยายเอ๋อั่นต้มแล้วเนาะกล้วยมันก็สิประมาณนี้จ้า ถ้าพี่น้องต้มพี่น้องอย่าต้มโดนซ้ำยายเอ๋เด้อจ้า ถ้าต้มซ้ำยายเอ๋นี่โอ้ยมันสิออกไปทางเละหลายกว่าจ้ะพี่น้อง จ้ะบัดนี้ยายก็เลยสิมาหั่นจ้ะหั่นเป็นชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ กะชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ พี่น้องเห็นสมควรน่ะจ้ะเวลาเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาจ้ะแต่ว่ายายว่าลูกหนึ่งกะหั่นชิ้น นะจ๊ะแบ่งครึ่งแบบนี้เนาะสำหรับยายนะแล้วยายก็ตัดครึ่งนี่แบ่งสามยายว่ามันจะพอดีคำจ้ะ แต่คันเฮาสิแบ่งสองก็ได้จ้ะพี่น้องมันสิคำใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยจ้ะ ก็แล้วแต่เฮาถนัดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเป็นสูตรเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้คือยายเอ๋เฮ็ดกินของยายเอ๋เด้อจ้ะ แต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดสูตรใดเฮ็ดสูตรแตกต่างกันไปกะบ่ได้ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ กล้วยยายที่หั่นไว้กับประมาณนี้จ้ะแต่ว่ามันหังสิสุกคักจักหน่อยอยู่พี่น้องยายเอ๋ต้มโดนโพดจ้ะเดี๋ยวรอบหน้ายายเอ๋แก้ตัวใหม่ จ้ะเดี๋ยวเอาไปต้มใส่กันกับน้ำเชื่อมเลยจ้ะน้ำเชื่อมยายเอ๋ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว จ้ะนี่น้ำน้ำตาลยายเอ๋ต้มแล้วเด้อจ้ะ เดือดไปแล้วรอบนึงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายเอ๋สิเอากล้วยลงใส่เลยจ้ะ จ้ะหม้อเดือดแล้วยายเอ๋ก็สิใส่กะทิลงไปจ้าบัดทีนี้ ยายเอ๋ใส่กะทิกล่องน้อย เพราะว่ายายเอ๋บ่เฮ็ดหลายจ้ะยายเอ๋ซื้อกะทิมาจากเซเว่นมื้อเช้านี่จ้ากล่องน้อยๆนึง กล้วยบวชชียายเอ๋เสร็จแล้วจ้าพี่น้องสีสันอาจสิบ่ค่อยน่ากินปานใดเด้อจ้า ว่ายายเอ๋กะบ่ได้เฮ็ดเป็นสูตรเนาะจ้าเนาะยายเอ๋ก็เฮ็ดตาม ตามที่ยายเอ๋เฮ็ดกินนี่ล่ะจ้า จ้าพี่น้องกล้วยบวชชียายเอ๋กะสุกเรียบร้อยแล้วจ้าแต่ยายเอ๋ขอตัวไปกินกล้วยบวชชีก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้าพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำแหน่เด้อจ้า พี่น้องรักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า